เอาประเด็นสำคัญที่จะต้องว่ากันต่อไปก็คือขณะนี้ มันเป็นการเมืองสามสีการเมืองสามเศร้าหรือการเมืองสามก๊ก ระหว่างน้ำเงินที่ขณะนี้เป็นรัฐบาล และถ้าว่ากันตรงๆนอกจากแดงกับส้ม มีแนวโน้มว่าที่เหลือ กำลังไหลรวมกันเข้าไปอยู่กับพรรคน้ำเงินนะ
อืม
ดูจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ประชาธิปัตย์นี่ก็ไปส่วนหนึ่ง
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนถูกไหม การที่จะพยายามจะดึงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมานำพรรคก็ยังไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่ามีกระแสข่าวว่าพยายามจะดึงกลับมา แต่ก็ยังไม่รู้ ขณะที่กลับมาแล้วจะได้ขนาดไหนก็ยังไม่แน่อีก
อืม
เพราะประชาธิปัตย์ในวันนั้นกับประชาธิปัตย์ในวันนี้ ฉากทัศน์ทางการเมืองมันเปลี่ยนหมดแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพว่า ตั้งแต่ก่อนที่จะโหวตให้กับพรรคภูมิใจไทยโดยพรรคส้ม มันก็ไหลไปแล้ว ตั้งแต่รวมไทยสร้างชาติและสุดท้ายตอนโหวตไปกันทั้งพรรค ขาดไปสามคนงดออกเสียง ไม่มีคนโหวตให้คุณชัยเกษมเลยแม้แต่คนเดียวรวมไทยสร้างชาติสามสิบหก โหวตคุณอนุทินเนี่ยสามสิบสาม แล้วต่อมา ไปสมัครกันเป็นสมาชิกเลยคราวนี้
อืม
กลุ่มชุมพรว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น อบจหรือจะเป็นกรณีของสสพรรครวมไทยสร้างชาติ ไปสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องในภาคใต้ซึ่ง ก็มีความเคลื่อนไหวนี่ไหลกันไม่หยุดเลยไปอยู่ที่ภูมิใจไทย ฟันธง พรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคการเมืองที่มีสสเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้
อืม
น้องเชื่อไหม
พี่ยุทธฟันธง
อ้าวผมฟันธง
ค่ะ
ยังไงก็ใช่ ขณะที่หลายพื้นที่ ภาคอีสาน ใครก็มองว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งเคยพื้นที่ บางจังหวัดในอีสานใต้ตอนนี้เสียเปรียบแล้ว พรรคน้ำเงิน จะได้ขยายอาณาจักรจากทางด้านของบุรีรัมย์สุรินทร์ ออกมาเพิ่มเติมบุรีรัมย์เขาครองอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ก็จะมีสุรินทร์ศรีสะเกษ
ค่ะ
แล้วก็อุบล
อืมอำอำนาจเจริญ
ถูกไหม อุบล
อา
อุบลราชธานีน้ำยืนไง
ค่ะ ค่ะ
ศรีสะเกษ
ค่ะ
แล้วก็ สุรินทร์
ค่ะ
ซึ่งมีเพื่อไทยแข่งกับน้ำเงิน
ค่ะ
คนก็คาดว่ายังไงคงไม่ต้องอธิบาย มีความมั่นอกมั่นใจถึงกระดาษหาเสียงเมื่อวาน ขอยกจังหวัด
ศรีสะเกษขอยกจังหวัด
นี่ไงเอาจริงๆถ้าเราตัดภาพการหาเสียง อนุทินชาญวีรกูลท่านนายกในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็มีสไตล์ละไม้คล้ายคุณทักษิณในอีกมุมหนึ่งไหม ถ้าเราพูดถึงเวลาคุณทักษิณขึ้นเวทีอ่ะ คุณอนุทินก็จะมีลักษณะ มีมุกด้วย
อืม
ถูกไหม อ่ายังยกยกจังหวัดเนี่ยไปฟังดู อ่าศรีสะเกษ ก่อนหน้านี้คือเพื่อไทยเป็นหลักคือได้มากกว่า รองลงมาคือน้ำเงินภูมิใจไทย อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยน้ำตีถึงขนาดประกาศ ขอยกจังหวัดนะ มีการพูดภาษาอะไรยังไงด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเอาไปฟังเสียงดูก็ได้
คราวที่แล้วมายังมาเป็นสสธรรมดา เที่ยวนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาพี่ใส่เสื้อเขียวเนี่ยจับมือผม น้ำตาไหลพรากเลย ตัวผมนะ พี่เขาบอกดีใจเหรอเจอบอกเปล่า นิ้วซ้นนิ้วหักพี่บีบซะแน่นเลยผมมาบนเวทีนี้หลายครั้งแล้วพี่น้องยังไม่ให้สสผมสักครั้งนะครั้งนี้ไข่แตกได้ไหมขอสสพรรคภูมิใจไทยนายกขอนะ ได้เปล่า นะสัญญาแล้วนะ บอดตัวบอดจู้นะ ก็ต้องคาดหวังให้พี่น้องชาวศรีสะเกษได้ให้ความมั่นใจในผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยนะครับจริงๆเราก็ พร้อมมานานแล้วแต่เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบไทยกัมพูชาก็เลยทำให้การเลือกตั้งซ่อมต้องถูกเลื่อนลง
เมื่อกี้ประกาศบนเวทีว่าเรามองข้ามช็อตไปแล้วถึงเลือกตั้งครั้งหน้าขอศรีสะเกษยกจังหวัดเลย
คำตอบก็อยู่ในนั้นแล้วศรีสะเกษยกจังหวัดอย่าไปดูว่าเป็นคนของจังหวัดอะไรถ้ามีความเหมาะสมปุ๊บก็เอามารับใช้บ้านเมืองครับ
ก็ทางพรรคเพื่อไทยก็มีการพูดว่าเอ๊ะต้องเอาคืนกับพรรคลำดับสามที่จะ
มันเป็นสไตล์ของของพรรคเพื่อไทยอ่ะเพราะอะไรก็ต้องเอาคืนเอาคืนอย่างเงี้ยบ้านเมืองถึงเป็นแบบนี้ไงสองเดือนที่แล้วที่ผมมาเปิดตัวทุกอย่างก็เป็นแบบนี้หมดไม่มีการอำนวยความสะดวกใดๆจากภาคราชการทีมของผมนี่โดนทั้งอิทธิพลข่มขู่โดนทั้งความกดดันต่างๆนะครับจากฝ่ายราชการนะครับซึ่งก็ไม่ต้องถามว่าใครสั่งมานะครับแต่สำหรับผมเข้ามาแล้วนี่ไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้นเพราะผมมั่นใจในตัวคนผมมันผมไม่เคยมั่นใจในเรื่องของอิทธิพลแล้วก็ไม่เคยเชื่อในเรื่องของการเอาคืนคราวที่แล้วเขาเอาคืนผมไปแล้วเยอะแยะไปหมดขนาดเอาผมออกจากรัฐบาลแล้วเนี่ยจริงๆมันก็น่าจะสะสมแล้วกับความไม่พอใจเนี่ยออกมาแล้วยังใส่อะไรมาอีกตั้งเยอะเลยนะครับมันไม่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติไม่เกิดประโยชน์กับประชาชน เราทำงานดีกว่าแล้วถ้าเกิดประชาชนให้ความไว้วางใจแล้วเลือกเรา นะครับกลับเข้ามาทำหน้าที่ต่อไปอันนั้นยิ่งกว่าดียิ่งกว่าการเอาคืนอะไรเยอะแยะไปหมดนะ
เขตที่หาเสียงเลือกตั้งซ่อมเนี่ยเป็นเขตของเพื่อไทยเดิม ซึ่งสสเนี่ยเสียชีวิต และลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือคุณภูริกาสมหมาย
มาลงสมัครแทนนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม คุณภูริกาสมหมาย เพื่อไทยเขตห้าศรีสะเกษ เมื่อวานนี้ก็ไปร่วมงานประเพณีชาวขุนหาญเนี่ยไปเจอกันใช่ไหม
วัน ค่ะวันแซนโดนตาประจำปีค่ะ
อืม อันนี้คือในส่วนของเพื่อไทย ก็จะวัดกันที่จุดนี้เลย ถ้าเป็นเจ้าของที่นั่งเดิมคือเพื่อไทย แต่ถ้าดูสถานการณ์ปัจจุบันหลายคนเชื่อว่าภูมิใจไทย แล้วก็เป็น น่าจะเป็นน้องใช่ไหม น้องสาวของคุณ
คุณไตรสุรี
ไตรสุรีไตรสรณกุล
ไตรสรณกุลค่ะ
อ่ะน้องสาวชื่อคุณอีฟใช่ไหม
ใช่ คุณจินตะวัน
อ่ะ นี่ไง เออเพราะฉะนั้น นี่ไปบอกกับคนในเขตนี้บอกที่นี่เนี่ยมาหลายครั้งแล้วไม่เคยได้เลยขอครั้งนี้นะ
ขอไข่แตกได้ไหม
แล้วก็บอกถึงขนาดว่านี่ ไตรสุรีเนี่ยจะให้เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเลยใช่ไหม
ใช่ ขอยืมตัวไปหน่อย
นั่นไง
ค่ะ
อืม
คือคุณอนุทินแนะนำคุณไตรสุรีอะค่ะบอกว่านี่คือสุดยอดดวงใจของผม
อืม อืม
ทำงานแทนผม หัวใจของคนศรีสะเกษแล้วคนนี้น่ะมีวลีเด็ด ถ้าอีนั่นเป็นได้ อีนี่ก็เป็นได้
ตอนนั้นว่านายกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ก็คุณไตรสุรีตอนนั้นก็เขียนอย่างนี้เลย
เพราะแกอยู่จังหวัดชายแดนไง
อืม ตอนช่วงสถานการณ์นั่นแหละค่ะ
ถ้าอะไรนะ
ถ้าอีนั่นเป็นได้ อีนี่ก็เป็นได้
ถ้าอีนั่นเป็นได้อีนี่ก็เป็นได้แล้วยังไง
นี่ไงครับ
อนุทินว่ายังไง อีนี่
นี่ไงครับ อีนี่ของคนศรีสะเกษ
อ่าไม่มีเสียงช่วงนี้เหรอ
บอกช่วงนี้ขอขโมยตัวจากพี่น้องชาวศรีสะเกษหน่อย
ฮะ
เพราะว่าผมมาทำหน้าที่นายกแล้ว
อืม
ขอเอาคนศรีสะเกษมาเป็นเลขานายกรัฐมนตรีโอเคไหม
อืม
สุดยอดดวงใจของผมเลขาคู่ใจของผมทำงานแทนผมหัวใจมีแต่คนศรีสะเกษกวางเดี๋ยวนี้เรียกเขาว่าอะไรเพราะตรงนี้เขาเรียกว่าถ้าอีนั่นเป็นได้อีนี่ก็เป็นได้นี่ไงครับนี่คืออีนี่ขอขโมยตัวพี่น้องชาวศรีสะเกษเพราะผมได้ ทำหน้าที่นายกแล้วเอาเลขากวางคนศรีสะเกษมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโอเคไหม เห็นหรือยังว่าภูมิใจไทยพูดแล้ว ว่าวแล้วเห็ด
นี่